อืม
พูดถึงกรณีที่นายก กำชับ DSI เรื่องของมอกับสตาร์กแล้ว
ครับ
อีกหนึ่งหุ้นที่ดูแล้วนายกเนี่ยกลับมา ก็อาจจะต้องมาดูหน่อยนะฮะเพราะ
ครับ
เป็นเคสที่ ก็น่าจะสร้างความ ตื่นกลัว
อือหือ
แล้วก็สร้างชื่อเสีย
<laughs> ชื่อเสียนะชื่อเสีย
ให้กับตลาดหุ้นไทยไม่น้อยนะครับกรณีของบริษัท JKN Global Group จำกัดมหาชนหรือว่า JKN
อือหือ
อย่างที่ได้โปรยหัวไปในช่วงที่แล้ว
ครับ
ว่าเมื่อวานเราก็นำเสนอมาถึงจุดที่
อือหือ
มีการแก้ไข การแจ้งข้อมูลผ่านตลาดหลักทรัพย์ เกี่ยวกับสาเหตุของกรรมการ 5 รายที่ลาออก
อือหือ
3 ใน 5ตรงนี้
ครับ
ชัดเจน ชั้นเดียวเชิงเดียว
อ่าฮะ
ไม่มีนัยยะใดๆ
ไม่มีนัยยะอะไร
บางรายบอกติดภารกิจส่วนตัวบางราย
ครับ
บอกมีปัญหาด้านสุขภาพ
อือหือ
ว่ากันไป
ว่ากันไป
มี2รายจากทั้งหมด5ราย
อือหือ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยบริษัทเขาก็แจ้งแต่เพียงว่ากรรมการอาจจะไม่เห็นด้วยหรือรู้สึกไม่สบายใจ
ครับ
กับแนวทาง
อ่า
นะฮะในการบริหารสภาพคล่องในการแก้ไขจัดการปัญหาต่างๆตลอดจนการยื่นฟื้นฟูกิจการ
ครับ อ่าใช่
นะฮะเราก็ตั้งคำถามว่ามันมีเท่านี้หรือ
เออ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 
มันมีเท่านี้จริงๆหรือเพราะว่าตามทางการข่าวเนี่ยเขาระบุ
อ่ะ ครับ อือหือ
ถึงขั้นว่ากรรมการ
อืม
2รายนี้และอาจจะมากกว่า2รายนี้ด้วย
อืม
ไม่ได้รับรู้ถึงการประชุมนี้เลยแม้แต่นิดเดียว
อืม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 เออเออนะครับ
นะ งั้นการนำเสนอของเรามันก็มาถึงจุดที่ว่าตลาดหลักทรัพย์เรียกให้ JKN ชี้แจงเพิ่มเติม
ครับ อ่า ครับ
ก็จนเป็นที่มาถึงการที่เขาก็แก้ไขข้อมูลว่านอกเหนือจากไอ้ความ
นะฮะ
ไม่ลงรอยในเชิงความเห็นในเชิงความคิดแล้ว
ครับ
กรรมการเขาระบุชัดเจนว่าสาเหตุที่ลาออกเนื่องจากเขาไม่ได้ถูกรับเชิญ
อ่าฮะ
ให้เข้าประชุมคณะกรรมการของ JKN
ครับ
เมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน
อืม
โดยมีวาระสำคัญนั่นคือต้องพิจารณาเกี่ยวกับการยื่นฟื้นฟูกิจการของบริษัท
อืมอืมอืมครับ
ก็ระบุเป็นลายลักษณ์อักษรชัดเจน
อ่าชัดเจนเลย
ว่าไม่ได้ถูกรับเชิญ
อ้าวไม่ได้ถูกรับเชิญทั้งสองท่านนี้นะครับนะฮะ
ต่อเนื่องมาจนถึงวันนี้นะครับ
อือหือ
ก็มีข้อมูลที่น่าสนใจ
ครับ
ยังอยู่ในส่วนที่เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการ
อือหือ
เนื่องจากที่ลาออกไปก็5ท่าน
ครับ
นะฮะตามที่ได้นำเสนอกันไปก่อนหน้านี้ นี้การแต่งตั้งกรรมการเข้ามาใหม่
อ่า
นี่แหละฮะคือประเด็นไฮไลท์
อือฮึ
ดู3ท่านนะฮะที่เข้ามารับตำแหน่งกรรมการ
ครับ
ใหม่เที่ยวนี้ก็จะมีอันดับหนึ่งคือคุณรับพรพรหมวงศานนท์
อือฮึ
ดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระ
ครับ
ประธานกรรมการและ กรรมการบริหารความเสี่ยง
อืม
มีคุณสุนทรสิงห์วิทยาปิยานนท์
ครับ
ดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระ และประธานกรรมการตรวจสอบ
อืม
3. นายสันดิลกจันทร
อือฮึ
ดำรงตำแหน่งกรรมการอิสระกรรมการตรวจสอบและประธานกรรมการสรรหาและพิจารณาค่าตอบแทน
ครับ
ก็มีผลมาตั้งแต่วันที่ 11 พฤศจิกายนแล้วนะครับ
อืมอืม
สำหรับการเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมการใหม่ของทั้ง3ท่าน
อืมนะครับอันนี้ก็ถือว่า3ท่านที่เข้ามาใหม่แล้วก็ทดแทน5ท่านที่ออกไปก่อนหน้านี้นะครับเพราะอย่างกรณีของคุณรพรเนี่ยก็มาแทนตำแหน่งของคุณยุทธพงศ์มานะครับแล้วก็คุณสุนทรสิงห์นี่ก็มาแทนตำแหน่งของคุณสุรชัยชมพูไพศาลนะครับแล้วก็คุณ สันดิลกนี่ก็มาแทนตำแหน่งของคุณอภิสิทธิ์สุทธิกุลพานิชนั่นเองนะครับนะฮะ
สำหรับคุณรับพรพรหมวงศานนท์นั้นนะฮะที่มาแทนคุณยุทธพงศ์มาหนึ่งในกรรมการ ที่ลาออกด้วยสาเหตุว่าไม่ได้รับรู้เกี่ยวกับการประชุมบอร์ดเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายนนั้น
ครับ
ประวัติการทำงานคร่าวๆนะครับก็ อยู่ในสภาวิชาชีพบัญชีนะครับประกาศเป็นนักบัญชีภาษีอากร
อืม
โครงการประกาศนียบัตรนักบัญชีภาษีอากร
อืม
ขึ้นทะเบียนมานะฮะเมื่อวันที่ 16 กันยายนปีนี้ เป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงินและบัญชี บริษัทภัทรคอนสตรักชั่นแอนด์ดีเวล็อปเมนต์จำกัด
อืม
อันนี้ก็ประกอบกิจการรับเหมาก่อสร้าง
ครับ
ต้องกราบเรียนว่าบริษัทนี้เองเนี่ยอันนี้เป็นเคียงข่าวนะเคียงประเด็น
อ่าฮะ ครับ
เป็นบริษัทที่เคยมีข่าวคราวเกี่ยวกับการไปรับงาน ในส่วนที่อาจจะมีความเกี่ยวข้อง
อืมอืมอืม <laughs> อาจจะมีนะอาจจะมีนะ
อาจจะมีความเกี่ยวข้อง
ครับ
กับการ บริหารหรือถ้าบอกกับตำแหน่ง
อือหือ
ของ อดีตว่าที่ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
อ๋อ
ที่แข่งกับคุณชัชชาติ
อ่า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  อ๋ออ๋อ
ก็คืออาจารย์สุชัชวี
อ๋อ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 ครับ
แล้วก็เป็นบริษัทที่มีชื่อของภรรยา
อือหือ
อาจารย์สุชัชวี
ครับอ๋ออ๋ออ๋อ
เป็นผู้ถือหุ้นอยู่ด้วย
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เคียงข่าวไม่มีอะไรไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับประเด็นของ
โอเคครับ
JKN นะ
อ่าไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
แค่เคียงข่าว
<laughs>
มีกรรมการผู้จัดการบริษัท MSC Audit and Advisory จำกัด
อืม
อันนี้ก็เป็นผู้สอบบัญชีนะฮะและเป็นที่ปรึกษาทางการเงิน
ครับ
อันนี้ก็คร่าวๆสำหรับคุณรับพร
อือหือ
ก็ดูจากตรงนี้ก็น่าจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
ครับ
ในเรื่องของบัญชีการเงิน
อ่าอ่าใช่บัญชีการเงินนะฮะอ่า
นะเรื่องบัญชีการเงินนะ
ใช่ครับ
ต่อเนื่องไปคุณสุนทรสิงห์วิทยาปิยานนท์ ซึ่งก็มาดำรงตำแหน่งแทนคุณสุรชัยชมพูไพศาล
ครับ
ประวัติการทำงานนะฮะ ปี 2565 เนี่ยอยู่ในคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริง
อือหือ
คดีขายที่ดินการเคหะพาร์ควิว
อืม
ร่มเกล้า
อ่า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 นะครับ
เป็นกรรมการบริษัทเคหะสุขประชาจำกัดมหาชน
ครับ
ปี 2564
อืม
เป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีว่าการกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพม.
อ่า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 นะครับ
รวมถึงเป็นคณะกรรมการตรวจสอบบริษัทกสท.โทรคมนาคมจำกัดมหาชนด้วย
นะครับ อืมถ้าดูจากโปรไฟล์ตัวนี้น่าสนใจเกี่ยวข้องกับที่ดินเกี่ยวข้องกับการเคหะนะเหมือนจะถ้าดูจากในแง่ของไม่ว่าจะเป็นกรรมเป็นคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงนะฮะแล้วก็มีเป็นกรรมการของบริษัทเคหะสุประชาแล้วก็เป็นรัฐมนตรี
นะ ครับ
ที่ปรึกษาอ่า
ที่ปรึกษารัฐมนตรีพม.
ไอ้ตัวเนี้ยดูแล้วก็เกี่ยวข้องกับ ที่เกี่ยวกับการเคหะนะ เป็นหลักเหมือนกัน
ก็อาจจะเรื่องอสังหาริมทรัพย์ไหม
อ่าฮะ อ่าใช่ใช่
เรื่องของ property
อ่าใช่นี่อาจจะเชี่ยวชาญตรงนั้น
นะก็อาจจะเป็นผู้เชี่ยวชาญ
อือฮึ
ชำนาญการในประเด็นเหล่านี้นะครับ
ครับ
อีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจคุณสันดิลกจันทรที่เข้ามาดำรงตำแหน่งแทนคุณอภิสิทธิ์
อืม
สุทธิกุลพานิช
ครับ
ต้องบอกว่าคุณอภิสิทธิ์นี่เป็นกรรมการอีกหนึ่งท่าน
อ่าใช่
นะฮะพร้อมๆกับคุณยุทธพงศ์มาเนี่ย
ครับ
ที่ว่ามีการอธิบายมีการระบุสาเหตุของการลาออกจากการเป็นกรรมการเนื่องจากไม่ได้ถูกรับเชิญ ให้เข้าประชุมเมื่อวันที่
<laughs>
7 พฤศจิกายนนะ
อ่าอ่า
กราบเรียนว่าน่าสนใจชื่อนี้
ครับ
ระบุประวัติการทำงานเนี่ยอยู่ในคณะที่ปรึกษาบริษัทสำนักงานกฎหมาย Far East ประเทศไทยจำกัด
อืม
สำนักงานกฎหมาย Far East ประเทศไทยจำกัดนะ
ครับ
เราจะโปรยหัวกันเอาไว้
อ่าฮะ
ตรงนี้ เมื่อสักครู่
ครับ
ก็มีการเจรไนข้อมูลนะฮะเป็นข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับกรรมการใหม่ทั้ง
อืม
3 ท่าน
ครับ
ที่เข้ามาดำรงตำแหน่งเป็นกรรมการใน JKN แทนที่กรรมการที่ลาออกไปบางส่วน มีความน่าสนใจดูแล้วมีทั้ง
อืม
ผู้เชี่ยวชาญเรื่องการเงินการบัญชีมีผู้เชี่ยวชาญเกี่ยวกับ เรื่องของอสังหาริมทรัพย์เรื่องของ property
อ่าใช่
แล้วก็มีมือกฎหมาย
ครับ
นะ มีมือกฎหมาย ซึ่งก็ถือว่าชื่อชั้นเนี่ยอยู่ในระดับแถวหน้า
อืม
ของประเทศไทยคนหนึ่ง
อืมอืมอืม
ในบางมิตินะ
อ่าแถวหน้านะแถวหน้านะ
จากการตรวจสอบข้อมูลเขาระบุมาเช่นนี้
ครับ
มีการตั้งข้อสังเกตนะครับเกี่ยวกับการเข้ามาดำรงตำแหน่งกรรมการทั้ง 3 ท่าน ซึ่งก็ต้องถือว่าเป็นช่วงสถานการณ์หน้าสิ่วหน้าขวานสำหรับทาง JKN
ครับ
ล่าสุดมีการยื่นแผนฟื้นฟูกิจการต่อศาลล้มละลายกลางไปแล้วศาลท่านรับไว้พิจารณาโดยจะมีการนัดไต่สวนคำร้องขอฟื้นฟูกิจการในวันที่ 29 มกราคม ก็คือช่วงปีหน้าเลยนะครับ
ครับ
แน่นอนครับในขั้นตอนกระบวนการตรงนี้เนี่ยก็จะต้องมีการสอบถามความเห็นนะครับในส่วนของเจ้าหนี้ด้วย
ครับ อ่า
ว่าจะเห็นชอบไม่เห็นชอบจะคัดค้านหรือไม่อย่างไรแต่ด้วยเรื่องราวที่เรานำเสนอกันไปแล้วเนี่ย
อ่าใช่
ผมว่า 100%
<laughs>
100%
ครับ
เจ้าหนี้ไม่รายใดก็รายหนึ่งหรือดีไม่ดีอาจจะทั้งหมด
อืม อืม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 
ก็คงจะต้องมีการคัดค้านกันเพราะว่าการลาออกของคุณยุทธพงศ์มา
อ่าใช่ ครับ
กับอีกหนึ่งท่านคือคุณอภิสิทธิ์สุทธิกุลพานิชเนี่ย
อืม
ซึ่งขณะนี้เชื่อได้ว่าเป็นกรรมการที่มาจากฝั่งของเจ้าหนี้เขาลาออกเนี่ยการลาออกก็ถือเป็นการแสดงออกแล้ว
อืม อ่าอ่าอ่า
ว่าไม่เห็นด้วย
ครับ อ่าใช่
ซึ่งไม่เห็นด้วยก็จะหมายถึงการคัดค้าน
อืม
ด้วยหรือไม่อย่างไรนั้น
อ่าครับ
นะอันนี้ก็คงต้องรอดูในท้ายที่สุด
อืม
มีการตั้งข้อสังเกตคุณสุภชัยฮะ ด้วยสถานการณ์หน้าสิวหน้าขวานแบบนี้เนี่ยแน่นอนการเตรียมตัวของ JKN
อืม
ตลอดจนผู้มีส่วนได้เสีย
อืม
ชั้นใน
อ่า
ตรงนี้เป็นเรื่องสลักสำคัญที่จะต้องมีการเตรียมการ
ครับ
อย่างที่บอกเมื่อสักครู่เรามีผู้เชี่ยวชาญด้านไหนบ้างนะ
ด้านบัญชีการเงิน ด้านอสังหาริมทรัพย์และก็ด้านกฎหมาย
ก็น่าสนใจละครับพอเราพูดถึงตัวเลขทรัพย์สินของ JKN
อือฮึ
ปัจจุบันก็ 12,000 กว่าล้านใช่ไหม
12,000 กว่าล้าน
อันนี้ทรัพย์สินรวม
ทรัพย์สินรวม
แต่มันจะแบ่งออกมาเป็นทรัพย์สินที่มีตัวตน
ครับ
กับทรัพย์สินที่ไม่มีตัวตน
อ่า
ไอ้ไม่มีตัวตนนี่ 7,000 ไปปลายเกือบ 8,000 ล้าน
ตีกลมๆ8,000 ล้านแล้วกัน8,000 ล้าน
ตีสัก
ตีสัก 8,000
8,000 งั้นก็เท่ากับว่าเหลือสินทรัพย์ที่มีตัวตนอีก
ครับ
4,000 กว่า
4,000 กว่าล้าน
นะ
ครับ
ไอ้ที่สินทรัพย์ที่ไม่มีตัวตนเนี่ย
อือหือ
เอาเข้าจริงถ้าจะมองในเชิงของมูลค่าวันนี้คงไม่ได้มีสาระสำคัญอะไรมากนัก
อ่าอ่าใช่ใช่
เพราะจากการตรวจสอบก็พบว่าสินทรัพย์เหล่านี้ส่วนใหญ่จะเป็นพวกลิขสิทธิ์ซีรีส์
อือหือ
ลิขสิทธิ์รายการเป็นพวกคอนเทนต์ต่างๆในความหมายคือถ้า
อ่าอ่าใช่ใช่
กระแสมันได้
ครับ
ไอ้ทรัพย์สินเหล่านี้ก็สามารถที่จะถูกนำไปสร้างรายได้
อือหือ อืมอืม
กลับเข้ามาในบริษัทได้
อ่าอ่าอ่าใช่
หรือถ้ากรณีบริษัทจะไม่ทำต่อแล้ว
ครับ
การขายออกไปให้กับผู้อื่นถือครอง
อืม อืม
มันก็ยังมีราคาค่างวด
อ่าอ่า
ที่น่าสนใจแต่ก็วันนี้ด้วยข้อเท็จจริงเนี่ย
อ่าใช่ อือหือ
ต้องบอกว่ามันไม่ได้มีสาระสำคัญในเชิงของมูลค่าละ
อ่าฮะ
นี่กลับมามองที่ทรัพย์สินที่มีตัวตน
อืม
อีกประมาณสัก 4,000 กว่าล้านเนี่ย
ครับอ่าฮะ
อันนี้เดี๋ยวต้องไปตรวจสอบดูว่าจะมีอะไรบ้าง
อืมอืมอืม
นะแต่หลักๆก็คงจะเป็นเรื่องของที่ดินเป็นเรื่องของสิ่งปลูกสร้าง
อ่า อ่าใช่
เป็นเรื่องของ
เอ่อ
ห้องส่งไหม
อุปกรณ์ห้องส่งอะไรต่างๆนะ
ซึ่งห้องส่งของ JKN นี่ก็ต้องถือว่าเป็นระดับแถวหน้าของประเทศไทยนะ
โอ้โห อื มอืม
เพราะอย่าลืมว่าก่อนหน้านี้ JKN เขาก็ไปรับลิขสิทธิ์ในการผลิตรายการ
ครับ อ๋อ
ของทาง CNBC มา
อ๋อที่ตั้งร่วมกันเป็น JKN CNBC
ฉะนั้นแล้วเนี่ยในแง่ของสเปคในแง่ของคุณภาพด้านการผลิต
ฮะ อ่า
มันจะต้องผ่านการประเมินเป็นไปตาม
อืม
คุณลักษณะและคุณสมบัติที่ทาง CNBC เขากำหนดเอาไว้
อืมอืมอืม
ฉะนั้นสตูดิโอของ JKN
ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นสตูดิโอระดับแถวหน้าของประเทศไทย
อ่าอ่าอ่า
ซึ่งใช้เงินลงทุนมูลค่าเท่าไหร่นั้นเนี่ย
ครับ
อยู่ระหว่างการตรวจสอบแต่บอกเลยสตูดิโอของช่องดังๆในปัจจุบันที่มีลูกเล่นหลากหลาย
อืม อืม อ่าฮะอ่าฮะ
นะฮะในการนำเอาเทคโนโลยีเข้ามาใช้ประกอบการนำเสนอข่าว
ครับ อืมอืม
ให้มันมีอรรถรส
ครับ
ให้มันเกิดความรู้ความเข้าใจได้ง่ายขึ้นเป็น Visual Aid เนี่ย
อืมฮึ ครับ
บางสตูดิโอเขาลงทุนไปกับอุปกรณ์นี่ หลักหลายร้อยล้านบาทนะ
หลายร้อยล้านหลายร้อยล้าน
หลายร้อยล้านคุณสุภชัย
อืมอืม
จะเอาแค่ robot ตัวเดียว
โอ้โห
ที่เอามาเป็นตัวถ่ายเพื่อมันให้เกิดความนิ่งให้เกิด
อืม
มุมภาพ
อืม
ที่มันโดดเด่น
อืม
นะฮะที่มันมี สไตล์ไม่เหมือนใคร
ครับ
เอาแค่ robot ง่ายๆตัวหนึ่งนี่ก็เป็นร้อยล้านแล้วนะ
โอ้โหแค่ robot นะ
robot กล้องเนี่ย
อ่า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 เพราะมันจะรวมกล้องมีตัวเครนที่เป็นไอตัวเครื่องไม้เครื่องมือที่มันจะอัตโนมัติของมันนะ
ถูกต้อง คือมันมีลูกเล่นของมัน
อ่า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 โอ้โห
นะแต่ถ้าเอาแบบเป็นระบบ
โอ้โห
ด้าน production เลย
อืม
นะฮะที่จะมาเสริมเรื่อง Visual Aid เนี่ย
ครับ
โอ้โหราคาค่างวดก็จะสูงตามขึ้นไปงั้นก็เข้าใจว่าในส่วนของทรัพย์สินที่มีตัวตน
อืม
4,000 กว่าล้าน
อืม
ก็น่าจะรวมเหล่านี้อยู่ด้วย คำถามคือ
ครับ
นอกเหนือจากเจ้าหนี้
อืม
ที่เขาก็จ้องไอ้ทรัพย์สินที่มีตัวตน
อืม
เหล่านี้อยู่
อืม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 
ว่าถ้าเกิดกรณีเลวร้ายที่สุดจริงๆ
ครับ
ก็ต้องมีการขอศาล
อืม
ให้มีคำสั่งบังคับ
อ่าอ่า
ให้ทำการชำระหนี้คืน
ครับ
หากชำระไม่ได้
อืม
ก็ไปร้องศาลใหม่บอกศาลนี่ไงลูกหนี้ไม่จ่ายเงิน
อืม อืม อืมอืม
มันก็จะไปสู่กระบวนการสืบทรัพย์ยึดทรัพย์กันต่อไป
อ่าอ่า
นะฮะซึ่งสินทรัพย์ 4,000 กว่าล้านเนี่ยนอกเหนือจากที่เจ้าหนี้เขาเฝ้าจับตามองกันอยู่
อ่าฮะ
พี่สุภชัยคิดว่า JKN
ครับ
หรือผู้มีส่วนได้เสีย
อืม
ชั้นใน
อืมอืมอืม
กำลังคิดกระทำการใดๆกับทรัพย์สินก้อนนี้ด้วยหรือไม่
อืม
นอกเหนือจากเจ้าหนี้นะเจ้าหนี้เขามีสิทธิ์ด้วยความชอบธรรมอยู่แล้ว
อ่าฮะ อ่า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 ใช่ใช่
แต่ตัว JKN เองล่ะ
อืม
หรือผู้มีส่วนได้เสียชั้นในของ JKN เองล่ะ
อืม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 
คุณสุภชัยคิดว่าเขามีแผนกระทำการใดๆ
อืม อืม
กับทรัพย์สิน
ครับ
ก้อนนี้หรือไม่
อื ถ้าดูตามรูปการ มันต้องมีการวางแผนไว้ว่าเอ๊ะถ้าไปต่อไม่ได้จะทำยังไง
ครับ
ผมว่าแผนรองรับมันมีแต่ในรูปแบบไหนเท่านั้นเอง ถูกไหมฮะมันต้องมีแผน
แหล่งข่าวจากวงการ ที่ปรึกษากฎหมาย
ครับ
ตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจ ในส่วนของกรรมการใหม่ที่เข้ามารับตำแหน่งแทนกรรมการเก่าที่ลาออกบางส่วนนั้น
อือฮึ
มีการระบุว่าเป็นผู้มีประสบการณ์และความเชี่ยวชาญ ในเรื่องของการปรับโครงสร้าง สินทรัพย์ในบริษัทต่างๆก่อนที่
อือฮึ
จะมีการเข้าสู่กระบวนการฟื้นฟูกิจการ
อืม
หรือบริษัทไหนที่อาจจะเคยประสบเหตุ
อ่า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 
นะจะบริษัทในตลาดนอกตลาด
อือฮึ
ที่เคยประสบเหตุอาจจะไม่สามารถชำระคืนหนี้
ครับ อืมอืม
สถาบันการเงินได้นะและอาจจะมีในแง่ของทรัพย์สินที่ถูกใช้เป็นหลักประกันอยู่
ครับ อืม
เขาบอกให้น่าจับตามองว่ากรรมการใหม่ที่เข้ามาเนี่ยล้วนแล้วแต่มีความ
อืม
เชี่ยวชาญ
อ่าอ่าอ่า
มีความสามารถและมีประสบการณ์
ครับ
ในการปรับโครงสร้าง สินทรัพย์
อืม
เพื่อให้มันมีความสอดคล้องกับสถานการณ์
อ่า
ของเจ้าของสินทรัพย์
อ่าอ่าอ่าครับ
ที่กำลังเผชิญหน้าอยู่
อ่า keyword มันอยู่ที่ว่าปรับโครงสร้างสินทรัพย์ keyword นะ keyword นะครับ
ผมพยายามจะกลั้นหัวเราะนะ
ครับอ่าฮะ ฮะ
ผมพยายามจะกลั้นหัวเราะนะ
ครับครับ
งั้นก็รบกวนพี่สุประชัยนำเสนอดีกว่าผมกลัวหลุดจริงๆ
เออ
ปรับโครงสร้างสินทรัพย์
อ่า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 
โอเค
ฮะฮะ
ตามนั้น
ครับครับนะฮะก็แน่นอนนะครับว่า ก็แน่นอนนะครับว่าก็เลยถูกตั้งข้อสังเกตนะครับว่าเอ๊ะในเมื่อ JKN เนี่ยยื่นต่อศาล ยื่นฟื้นฟูต่อศาลรายกลางไปแล้วศาลรับคำร้องไว้แล้วและอยู่ในช่วงของนัดไต่สวนวันที่29
อืม
มกราคมเดือนมกราคมปีหน้าเนี่ยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีตาอย่างที่บอกฮะตั้งข้อสังเกตว่า บอร์ดเนี่ยมีความชำนาญการเรื่องนี้ก็แน่นอนแล้วครับว่า ภารกิจ
อืม
ของบอร์ดใหม่ที่ว่านี้ชุดใหม่ที่ว่านี้แน่นอนก็ จะหนีไม่พ้นเรื่องของการเข้ามาปรับโครงสร้างสินทรัพย์ของ JKN หรือไม่อย่างไร
อืม
ในช่วงระหว่างนี้
แจกแจงรายละเอียดสิไอ้ปรับโครงสร้างสินทรัพย์นี่มันดำเนินการอะไรได้บ้าง
ครับ อ่า ก็
อันนี้ไม่ใช่การยืนยันข้อเท็จจริงนะย้ำไว้ก่อน นี่ไม่ใช่การยืนยันข้อเท็จจริง
โดยทั่วไป ครับ
นะ
ครับ
แต่เป็นแค่การอธิบาย
อือฮึ
รายละเอียดเกี่ยวกับการปรับโครงสร้างสินทรัพย์ว่ามันสามารถดำเนินการ
อือฮึ
อะไรได้บ้าง1 2 3 4เป็นการยกตัวอย่าง
ใช่ นะครับก็แน่นอนครับอย่างคงถ้าเป็นสินทรัพย์อย่างกรณีของสินทรัพย์ถาวรอย่างพวกสินทรัพย์ที่เป็น อสังหาริมทรัพย์
อืม
ก็แน่นอนนะครับเอ๊ะจากเดิมเนี่ยมันอาจจะอยู่ภายใต้ของ บริษัทนี้ อาจจะขยับไปอยู่อีกบริษัทนี้เพื่อให้โครงสร้างมันคล่องตัวมากขึ้นในการฟื้นฟูกิจการ
อืม และอาจจะสอดคล้อง
และอาจจะสอดคล้อง
เหมาะสมกับ สภาพ
อาสภาพ
ของปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ณขณะนี้
อาๆๆใช่ๆอา
ถูกไหมสอดคล้องและเหมาะสม
อาๆใช่
อาจจะมีการโยกย้ายจากบริษัทหนึ่ง
อา
ไปไว้ที่อีกบริษัทหนึ่ง
ครับ
หรืออาจจะนิติบุคคลไปเป็นบุคคลธรรมดา
อือฮึ อาๆๆอะไรประมาณเนี้ย
คือมันต้องมีการจัด structure นั่นแหละ
อาๆใช่ๆๆๆ
มันต้องมีการจัด structure
อือฮึ
ซึ่งแน่นอนตรงนี้มันต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญชำนาญการโดยเฉพาะในประเด็นที่เกี่ยวข้องก็คือเรื่องของการเตรียมเข้าสู่แผนฟื้นฟูกิจการ
อือฮึ อือฮึ
ซึ่ง ถามว่าการบริหารโครงสร้างของทรัพย์สินตรงนี้เนี่ย
อือฮึ ครับ
มันมีนัยยะ
อือฮึ
ลึกซึ้งอย่างไรหรือว่าอื่นใดอีกหรือไม่
อืม
ทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์
อา
คือถ้าจะเป็นลักษณะของการโอนย้ายเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์
ๆอะฮะ
กับใครคนใดคนหนึ่ง
อะฮะ
ที่อาจจะไม่ใช่เจ้าหนี้
อา
อาจจะไม่ใช่ผู้ถือหุ้น
ครับ
อื่นๆไม่ใช่ผู้ถือหุ้นชั้นในผู้ถือหุ้นชั้นนอก
อืมๆๆ อาๆๆ
ตรงนั้นก็อาจจะเป็นวัตถุประสงค์ที่ไม่ดี
ครับ อื
ซึ่งถ้าเป็นวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีเนี่ย
มๆๆ อือฮึ
การ จัดโครงสร้างของสินทรัพย์
ครับ
มันก็จะไปเข้าข่ายเป็นลักษณะของการไซฟอน
อืมอาๆๆๆๆ
หรือการยักย้ายถ่ายเท
อาๆๆๆ
ทรัพย์สินไปเพื่อ
อือฮึ
ทำไมฮะ ให้มันเป็นคุณ
อือฮึ
กับใครคนใดคนหนึ่งหรือใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่ไม่ใช่เจ้าหนี้
อาอาๆๆๆ
และไม่ใช่ผู้ถือหุ้นอื่นๆที่ไม่ได้เกี่ยวข้อง
อาๆๆ
ตรงนี้จะเป็นวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีแต่ถ้าเป็นวัตถุประสงค์ที่ดี
อืมอาๆครับอาๆๆ
ใช่ไหมฮะการบริหารโครงสร้างสินทรัพย์เนี่ย
อือฮึ อือฮึ
มันก็อย่างที่บอกทำให้มันสอดคล้องสอดรับเหมาะสม
ครับ อือฮึ
กับสถานการณ์เข้าแผนฟื้นฟูกิจการเจ้าหนี้ก็เห็นควร
อืม ครับ
ว่าทรัพย์สินตรงนี้ที่เคยอยู่สมมติเคยอยู่ทางนี้
อืม อา
ย้ายมาอยู่ทางนี้
อา
มันน่าจะเป็นคุณเป็นประโยชน์กับเจ้าหนี้ได้มากกว่า
อาๆ
อันนี้ถ้ามีวัตถุประสงค์ดีมันก็จะออกมาในลักษณะนี้
อาจะสะ
แต่ถ้าวัตถุประสงค์ไม่ดีย้ำอีกสักครั้ง
อา อะฮะ
มันอาจจะไปเข้าข่ายเป็นลักษณะของการไซฟอน
อือฮึ
หรือภาษาในวงการเนี่ยเรียกกันว่าการย่อยทรัพย์
อ๋อย่อยทรัพย์
การย่อยทรัพย์
อืม
ย่อยทรัพย์เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้เจ้าหนี้
ครับ อะฮะ
ล้วงเข้ามาถึง
อืมอาๆๆๆๆอาๆนึกออกแล้ว
นึกออกใช่ไหมแต่นี้มันจะเกิดขึ้นบนเงื่อนไขที่ว่า
ครับ
ผู้ปฏิบัติการหรือผู้ดำเนินการหรือผู้ควบคุมสั่งการเนี่ย
อืม
ต้องมีวัตถุประสงค์ที่ไม่ดีก่อน
อาอาๆๆๆครับ
แต่งานนี้เราไม่ยืนยันข้อเท็จจริงว่ามันเป็นวัตถุประสงค์
ครับ อือฮึ
ด้านไหน
อาๆด้านไหนด้านไหน
เป็นวัตถุประสงค์ดีหรือไม่ดีเอาแค่ว่า
อา
กรรมการ3รายนี้
อือฮึ
น่าสนใจว่าเขาชำนาญการ
อือฮึ
ในเรื่องของการบริหารโครงสร้างสินทรัพย์
บริหารโครงสร้างสินทรัพย์นะครับแล้วก็ตรงนี้อีกเช่นกันนะครับอย่าลืมนะครับว่าการยื่นฟื้นฟูกิจการของ JKN เนี่ย เขาขอเป็นผู้ทำแผนนะ
อืม
เขาขอเป็นผู้ทำแผนเอง เพราะฉะนั้นแน่นอนการตระเตรียมตัวว่าเอ๊ะเมื่อฉันขอเป็นผู้ทำแผนแล้วเนี่ย ก่อนที่จะเข้าและเมื่อเข้าไปแล้วมันต้องมีแผนถูกป่ะฮะที่จะต้องวางว่าเอ๊ะเข้าไปแล้วแผนมันจะออกมาอย่างไรเพราะนั้นมันก็มีการตระเตรียมในแง่ของการปรับโครงสร้างสินทรัพย์อะไรต่างๆ
อืม
ทั้งก่อนและหลังเข้าไง
อืม
เพราะเขาต้องเตรียมตัวไงเพราะเขาเป็นผู้ทำแผนขอเป็นผู้ทำแผนนะ
ครับ
ถ้าศาลอนุญาตก็แน่นอนก็จะได้เป็นผู้ทำแผนไงนะครับ
การมี expertise นะฮะหรือว่าความเชี่ยวชาญชำนาญการเกี่ยวกับการบริหารโครงสร้างสินทรัพย์เนี่ย มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรือไม่ใช่เรื่องผิด
อือฮึ
ไม่ใช่เรื่องไม่ดี
อ่าอ่า
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์ของการดำเนินการ
อืมอืม ครับ
นะ
อ่า
ขึ้นอยู่กับวัตถุประสงค์อันนี้ย้ำแล้วย้ำอีกย้ำจริงๆ
อ่าอ่าใช่ใช่ นะฮะ
ถ้าคิดไม่ดี
ครับ
คิดคด
อือฮึ
ทุรยศ
อือฮึอืม
มันก็ไปเข้าข่ายของการไซฟอน
อ่าใช่
ไปเข้าข่ายของการย่อยทรัพย์
อือฮึ
เพื่
เขาเรียกว่าไป
อที่จะ
อ่าฮะ
กีดกันไม่ให้เจ้าหนี้
อ่าอ่า
ล้วงเข้ามาถึงทรัพย์สินตรงนี้
อ่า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 
ถ้าคิดคดทุรยศนะมันจะออกมาในลักษณะนี้มันคือการไซฟอนเลยเป็นการย่อยทรัพย์
อ่าอ่า อ่า
แต่ถ้าคิดดี
ครับ
ก็บริหารโครงสร้างสินทรัพย์
อือฮึ
เพื่อให้มันเกิดความสะดวกคล่องตัวเหมือนที่พี่สุประชัยพูดถึง
อือฮึครับ
เพื่อให้มันเหมาะสมแล้วก็สอดคล้อง
ครับ
กับสถานการณ์ที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน
อ่าใช่
แล้วก็เพื่อให้เจ้าหนี้เนี่ย เห็นแล้วเกิดความรู้สึกมั่นใจ
อืมอ่าอ่าครับ
แน่ใจ
อ่าฮะ
ว่า JKN เนี้ย
ครับ
มีเจตนารมณ์ ที่จะฟื้นฟูกิจการเพื่อให้
อือฮึ
สามารถหา
ครับ
รายได้หากำไร
อือฮึ
มาจ่ายคืนหนี้ให้กับเจ้าหนี้ได้ในท้ายที่สุด
อืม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 นะเออเอออยู่ที่วัตถุประสงค์นะครับ keyword นะครับ มันมีสองคำนะ ปรับโครงสร้างสินทรัพย์แล้วก็วัตถุประสงค์สอง keyword นี้แหละกันนะ <laughs> สอง keyword นี้นะครับ
ก็กราบเรียนตามตรง
ครับ
อายุก็มากมันมากขึ้นก็อาจจะคิดอะไรมากขึ้นถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ย
อืมอืมอ่า
ผมเห็นสคริปต์แล้วผมคงจะ ขอไม่จัดรายการวันนี้
อ่าอ่า
อะไรจะให้มานั่งอ่านคำว่าบริหารโครงสร้างสินทรัพย์
เออ เออได้ได้
แต่เดี๋ยวนี้มันก็ต้องคิดมากขึ้นหน่อย นะ
เอานะ
ก็จากนี่แหละฮะมันก็กลายเป็นเรื่องขำขันไปบริหารโครงสร้างสินทรัพย์
นะครับ อืมอืมอืม
อ้าวว่ากันไป
ครับ
ทีนี้มีเพิ่มเติมนะฮะเป็นมุมมองทางกฎหมายอีกเช่นกันถึงกรณีที่
ครับ
การประชุมเมื่อวันที่ 7 พฤศจิกายน ซึ่งขณะนี้ชัดเจนแล้วว่ามีการ left out นะฮะหรือว่าไม่เชิญ
ครับ
กรรมการ 2 จาก 10 รายเนี่ยเข้ามาร่วมประชุมด้วยก็ถูกตั้งเป็นข้อสังเกตว่าน่าจะ
อือฮึ อือฮึ
เป็นการประชุมที่ผิดกฎหมายนะ
อ่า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 
ใช่ไหมแล้วก็ตามข้อมูลตามข้อกฎหมายและข้อบังคับของบริษัทที่เราได้หยิบยกมานำเสนอกันเมื่อวานนี้เนี่ย
ครับ
ก็มันมีอะไรที่ขัดกันอยู่
อืมอืม
หลายประการ
อ่าอ่าอ่า
นะฮะซึ่งตรงนี้ก็เข้าใจว่าด้วยพระราชบัญญัติมหาชนหรือพรบบริษัทมหาชนจำกัดเนี่ย
ครับ อือฮึ อือฮึ
เขาก็เปิดช่องทางให้
ครับ
ผู้เสียหาย
อ่าฮะ
ก็หลักๆก็อาจจะเป็น
อ่า
ตัวของบริษัทเอง
บริษัทเองผู้
หรือจะเป็นผู้ถือหุ้น
ถือหุ้นที่รวมตัวกัน 5%ขึ้นไป
คือถ้ารู้สึกว่าการกระทำของบอร์ดเนี่ยมันไม่ชอบด้วยกฎหมาย
อ่า อ่าใช่
แล้วมันทำให้เขาเกิดความเสียหาย
ครับ
ก็สามารถที่จะรวมตัวกันไป
อ่า
ไม่น้อยกว่า
ยื่น
5% ใช่ไหม
มันน้อยกว่า5%
ไปขออำนาจศาล
ใช่ใช่
ในการที่จะตรวจสอบ
อ่าใช่
นะฮะในลำดับต่อไป
ครับ
งั้นก็ดูแล้วเนี่ยมันก็เข้าข่ายแหละว่าอาจจะเป็นการประชุมที่ผิดกฎหมาย
อืม
มันไม่ได้นะคุณสุภชัยจะจัดประชุมบอร์ดหรือว่าบอกให้บอร์ดมีมติออกมาแต่กลายเป็นว่า
ครับ อืม
บอร์ดไม่ได้รับแจ้งครบทุกคนว่ามีการประชุมนี้
เออเออ
มันไม่ได้นะ
เออ
มันอาจจะมีกรณีที่ว่าแจ้งครบหมดแล้วแต่บอร์ดมาไม่ครบ
อ่าอันนี้อีกเรื่องหนึ่ง
จะเป็นเรื่องของการโนโชลากิจลาป่วย
อ่า
อย่างไรว่ากันไปแต่นี่เขาไม่ได้รับรู้เลยว่ามันมีการประชุมนี้เกิดขึ้น
เออเออเออไม่รู้เรื่องเลย
ใช่ไหมมันจะไปถึงขั้นว่าเฮ้ยอันนี้มันเข้าข่ายการปลอมแปลง
อืม
มติบอร์ดบริษัทมหาชนจำกัด
อืม อืม
ซึ่งอยู่ภายใต้การกำกับ
อืม
ของกระทรวงพาณิชย์
อ่าภายใต้
ผ่านทางพรบ
มหาชน
บริษัทมหาชนจำกัด
อ่าใช่
และการกำกับของกลต.
อ่าฮะ
ผ่านทางพระราชบัญญัติหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์
อ่าใช่
หรือไม่
เออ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 น่าคิดนะ โอ้โห เรื่องพรบเรื่องกำกับหลักทรัพย์เรื่องอ่ะอีกเรื่องหนึ่งที่ คุยกันติดปากอะธรรมาภิบาลอะไรต่างๆเนี่ย <laughs> ขัดหรือเปล่า นะฮะ
โอเคสำหรับวันนี้กรณีของ
ฮะ
JKN ก็มีประมาณนี้
ครับ
อย่าไปยืดยาวมันมาก
อือฮึอือฮึ
เดี๋ยวคนจะเบื่อ
ครับ
นะแต่ผมถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะครับแล้วก็
ครับอือฮึ
คงจะต้องรีบมีการเร่ง แก้ไขจัดการปัญหาตรงนี้เพื่อที่จะเรียกความเชื่อมั่นให้กลับคืนมายังตลาดหุ้นไทย ให้ได้โดยเร็วที่สุด มันคงต้องใช้เวลาแหละอย่างที่คุณภากรเองก็ได้พูดถึงกรณีของ
อือฮึ
Stark กับมอ
อ่า
นะฮะมันต้องใช้เวลาในการเรียกความเชื่อมั่นกลับมา
ครับ
แล้วก็อย่าลืมคือสิ่งที่เราต้องมองข้ามช็อตไปเนี่ย มันคือการเฝ้าระแวดระวัง
อือฮึ
ว่าจะมีเหตุการณ์ในลักษณะนี้เนี่ยเกิดขึ้นกับบริษัทอื่นๆอีกหรือเปล่า
อืมอืม
ในช่วงหลังจากนี้
ครับ